สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สุขคนมาพบกับพ่อบ่าว Siam อีกแล้วครับพี่น้องวันนี้มีเมนูแซ่บๆมานำเสนอพ่อแม่น้องก็คือครับผมวันนี้ มาพี่น้องมา กินอยากกินเจียวฮ้อนพี่น้องเจียวฮ้อน บรรยากาศแบบนี้ก็เอ้ากินเจียวฮ้อนพี่น้องก็ยีแซ่บมื้อนี้ เจียวฮ้อนอันนี้เป็นรสหมูเด้อพี่น้องเด้อ เจียวฮ้อน นี่ยังไง นนสะอาดเพื่อนพี่น้อง นี่แหละสั่งเพิ่นมาพี่น้องลายมือแหละ สั่งเพิ่นมากินเมืองพี่น้องเพื่อมันแซ่บ เจียวฮ้อนเจียวฮ้อน อันนี้เป็นรสหมูเด้อพี่น้องนี่รสหมูครับผม มันมีสองรสแต่เป็นรสเนื้อ ก็สีฟ้าสีแดงเด้อพี่น้อง นี่รสหมูครับผม ห่วย เกลี่ยยากเห็นแล้ว เวลามีเท่าไหร่วะ เกลี่ยยากพี่น้อง เกลี่ยยากเกลี่ยยากมีดแหกเลย เอาพี่น้องเทลงไปเลยครับผม นี่ แต่เข้มข้นก็ใส่หลายได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าเข้มข้นก็ใส่หน่อยๆ แล้วแต่ผู้มักครับผม เอาพอก่อนพี่น้องหลายปวด <laughs> เดี๋ยวไฟก่อนครับทีนี้ เล่งไฟจังน้อยพี่น้อง โหระพา ยาวลงไปเลย กินได้ง่ายครับพี่น้องมื้อนี้ ลองมึงพี่น้องอีเสียบบ่ นี่ อย่าง ต้องการความสวยงามพี่น้องต้องการความแซ่บอย่างเดียวครับ <laughs> จวดคือเก่าครับนี่ บ่าว Siam นี่ เห็ดกินง่ายๆครับพี่น้อง ดิ่งไฟยังหน่อยเนาะ นี่ที่เด็ดอยู่นี่พี่น้องน้ำจิ้มรสเด็ด เทกันสดๆเลยมื้อนี้ สดๆเลย น้ำจิ้มรสเด็ด เอาเทพี่น้องมันก่อนครับผม ใส่ลงไปเลยครับ เอาหมดแล้วละ <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว ใส่เห็ดลงไปก่อนครับ นี่ จวดจวดจวด หมูลงไป สุดๆเลย <laughs> ตามด้วยวุ้นเส้นพี่น้อง นี่ ลองมึง อันนี้เป็นเนื้อติดมันเด้อพี่น้องเด้อสามชั้นครับผมมื้อนี้ ทั้งสามชั้นแน่ทั้งหมักงาพี่น้องใส่กันเลย ตรงนี้เนื้องามพี่น้อง สดๆเลยนะ ถูกยังนะ <laughs> กินหมูดิบนะบ่เคยยามก็ได้ เอาเราอย่างน้อยก่อนพี่น้อง ลองเก็บมันก่อนพี่น้อง จุ่มลงไปเลย ห่อน <laughs> แซ่บอยู่พี่น้อง รสชาติเข้มข้นดีขนาด โห กินแห้งไปน้องกินแห้งขึ้นสมองจี๊ดๆเลย คำแรก ลวกปาก สุดๆเลยนะ โอ้กินของมันนี่ต้องใจร้อนเออแต่ใจเย็นบ่ได้เลย ต้องใจเย็นพี่น้องใจร้อนบ่ได้คือของพวกนี้มันร้อนพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก สุดๆเลย นุ่มพี่น้องหมู และในปากเลย แซ่บนะเดี๋ยวดมแซ่บอยู่พี่น้อง โอ้ยเนาะ เสียงยาว เปลี่ยนเดียดพี่น้อง ยาว น้ำลงไป แซ่บได้พี่น้องโดยรวมเนี่ยผมว่าแซ่บครับผม นี่แหละ เกี่ยวฮ้อนพี่น้อง นี่รุ่นทองพร้อมเปิดฝารุ่นทอง เกี่ยวฮ้อนบ้านโนนสะอาดพี่น้องโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีพี่น้องมีเบอร์โทรพี่น้องจะลองเข้าไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ โดยรวมแล้วแซ่บ เข้าไปเลือกซื้อหากันได้ครับ ผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่สุดๆเลยนะ โอ้ ยาวยาวยาวพี่น้อง หวานคัก เอา ไปที่ ไปที่แล้วพี่น้อง สูตรพริกไทยดำนะบักหมูนะ นุ่ม สุดๆเลย เสียทีกินเปล่าไปพี่น้องของพวกนี้ กินใจเย็นๆพี่น้องมันฮ้อน มีความนุ่ม สุดน้ำมึงพี่น้อง รสชาติดีพี่น้องไม่ค่อยเค็ม ถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะ ลวกแล้วชั่วพร้อมสุก ฝากตักออกพี่น้อง เดี๋ยวมันห่อนกินยากให้มันเย็นก่อน หก ผ่อนไว้จักหน่อย โอ้เนื้อสัตว์เลยพี่น้อง มึงกันยาวๆพี่น้องคลิปนี้ โอ้สุดๆเลย โอ้ฮ้อน แซ่บหอม ฝนมาแล้วพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูแบบแซ่บๆมากินอ่างพี่อ่างน้องก็ครับผมเป็นแจ่วฮ้อนนะพี่น้องเด้อ แจ่วฮ้อนโนนสะอาดพี่น้อง นี่แหละ ขวด นี่ขวดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อไปหาเลือกซื้อเลือกหากันได้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บการันตีว่าแซ่บของเพิ่นอีหลีพี่น้อง ก็เพิ่นบ่ได้สนับสนุนผมหรอกพี่น้องแต่ว่าก็ ให้พี่น้องๆไปเลือกหาเลือกซื้อกันได้เอาแล้วคลิปนี้บ่าวสยามขอฝากไว้ที่นี้เด้อครับพี่น้องเด้อ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสยามนะครับผมแล้วคลิปนี้ขอฝากไว้ที่นี้ครับผมสวัสดีครับ